สนับสนุนโดย
ยาเกล็กคูสำหรับบำรุงร่างกาย โซโลกุญแจและเครื่องมือสารพัดช่าง ระบบแก๊สรถยนต์ Energy Reform
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราติดตามสถานการณ์ไฟไหม้ป่าพรุควนเครงในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชรวมไปถึงที่อยู่ในเขตรอยต่อของนครศรีธรรมราชกับพัทลุงด้วย
ใช่ค่ะ
จนถึงวันนี้ยังวิกฤตอยู่เลยนะครับแล้วเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดหลายหน่วยงานก็พยายามจะเข้าไปทำงานกันแต่ก็ยังไม่เป็นผลเท่าไหร่
ใช่ค่ะเพราะว่าที่ทำให้หนักยิ่งขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าน้ำก็น้อยแถมลมก็แรงนะคะแล้วตอนนี้อากาศก็ยังแห้งอีกก็เลยทำให้ไฟเนี่ยก็ยิ่งลุกไหม้กันได้ง่ายขึ้นนะคะ
ใช่ครับไปที่พัทลุงกันก่อนนะครับพื้นที่ที่น่าเป็นห่วงตอนนี้มากที่สุดก็คือป่าเสม็ดขาวครับถือว่าเป็นพื้นที่ป่าที่สมบูรณ์ที่สุดล่าสุดเนี่ยเสียหายไปแล้วนับพันไร่นะครับแต่ว่าต้องมีการถอนกำลังออกบางจุดเพราะว่าลมกระโชกแรงมากครับล่าสุดนั้นทางสวนพฤกษศาสตร์พัทลุงได้ขอกำลังทหารและก็รถน้ำจากกองทัพภาคที่ 4 เข้ามาช่วยดับไฟแล้วนะครับส่วนที่นครศรีธรรมราชสภาพอากาศแห้งจัดครับประกอบกับมีกระแสลมแรงครับทำให้ไฟป่าก็ขยายวงกว้างต่อเนื่องกำลังเจ้าหน้าที่หลายร้อยนายไม่เพียงพอในการดับไฟนะครับซึ่งตอนนี้เกิดขึ้นพร้อมกันหลายๆจุดกว่า 120 จุดแล้วครับกระจายอยู่ใน 5 อำเภอล่าสุดมีการประเมินว่าพื้นที่ป่าได้รับความเสียหายนับหมื่นไร่นะครับขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายให้ระดมเจ้าหน้าที่เร่งดับไฟเพื่อหยุดความเสียหายก่อนเป็นลำดับแรกครับส่วนที่ระบุว่ามีทั้งข้าราชการนักการเมืองผู้นำท้องถิ่นที่มีส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องกับการบุกรุกเปิดพื้นที่ทำเกษตรในป่าพรุก็จะต้องมีการดำเนินการตามกฎหมายขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบหลักฐานและรายละเอียดจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยนะครับ
เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดนะคะที่ป่าพรุควนเครงกันตอนนี้นะคะเขาบอกว่าไฟที่ไหม้เนี่ยดับก็ยากแถมลามไปบ้านเรือนประชาชนแล้วด้วยนะคะติดตามจากคุณบุษกรอังคณิตค่ะคุณบุษกรคะเชิญค่ะ
เชิญครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณภาสิทธิ์คุณปานระพีค่ะตอนนี้ไฟยังคงลุกลามขยายวงกว้างอยู่ค่ะแต่ว่าล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่ลงพื้นที่นะคะได้สั่งระดมพลจากทั่วประเทศ 5,000 คนเพื่อที่จะควบคุมสถานการณ์ให้ได้ภายใน 7 วันค่ะ เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชช่วยกระดมฉีดน้ำดับไฟป่าพรุที่ลุกลามเข้าไปใกล้สวนปาล์มและบ้านเรือนของชาวบ้านหมู่ 4 ในตำบลการะเกดค่ะขณะที่ชาวบ้านก็มาเฝ้าสังเกตการณ์เพราะกลัวว่าไฟนั้นจะลุกลามเข้าไปในพื้นที่สวนซึ่งจุดนี้ไฟได้ลุกไหม้อย่างรวดเร็วเพียงไม่ถึง 5 นาทีค่ะไฟได้ขยายวงกว้างข้ามไปอีกฝั่งถนนหลังจากมีลมกันโชกแรงค่ะอย่างไรก็ตามมีสัญญาณที่ดีเล็กน้อยในช่วงบ่ายของวันนี้มีฝนตกลงมาช่วยดับไฟได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าบางจุดนั้นยังคงลุกไหม้แล้วก็กระจายเชื่อมต่อเป็นแนวเดียวกันอยู่นะคะแนวทางดับไฟตอนนี้ต้องใช้น้ำที่สูบจากคลองแพรกเมืองชะอวดขึ้นใส่รถบรรทุกน้ำพร้อมกับใช้รถแบ็คโฮขุดคูล้อมรอบเพื่อให้น้ำระบายเข้าไปตามคลองส่งเข้าไปยังจุดด้านในนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นไม่สามารถเข้าไปถึงได้ค่ะปัญหาใหญ่ที่ตามมาในตอนนี้ก็คือเรื่องฝุ่นละอองที่คุ้น ควันนั้นกระจายไปเป็นบริเวณกว้างนะคะกระทบต่อระบบทางเดินหายใจของชาวบ้านซึ่งผลจากการตรวจวัดค่าฝุ่นละอองจากรถโมบายเคลื่อนที่ของกรมควบคุมมลพิษในรอบ 18 ชั่วโมงพบค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 81.1 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งก็ถือว่ายังไม่เกินค่ามาตรฐานแต่ก็ถือว่ามีปริมาณที่สูงอยู่ค่ะนายอำเภอเชียรใหญ่ค่ะพาเราเข้าไปดูสภาพความเสียหายของบ้านคุณยายวัย 65 ปีรายนี้ค่ะถูกไฟเผาวอดทั้งหลังนะคะทำให้บ้านไม้โบราณนั้นตอนนี้เหลือแต่ตอเสาถือเป็นความเสียหายต่อทรัพย์สินที่มากับไฟป่าในครั้งนี้โชคดีช่วงเกิดเหตุคุณยายไม่อยู่ค่ะก็เลยปลอดภัยขณะนี้คุณยายนั้นได้ไปอาศัยอยู่กับลูกสาวในตัวเมืองแล้วนะคะส่วนนี้เป็นภาพล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี่เองค่ะนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมขึ้นบินสำรวจเพื่อประเมินสถานการณ์ตามคำสั่งของนางยิ่งลักษณ์ชินวัตรนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะที่ห่วงใยในสถานการณ์โดยพบว่าหลังจากมีฝนตกลงมาควันไฟนั้นเริ่มเบาบางลงแต่ก็ยังคงมีกลุ่มควันกระจายอยู่มากกว่า100 จุดเป็นเนื้อที่มากกว่า 20,000 ไร่แล้วนะคะจึงเตรียมระดมพลจากทั่วประเทศมาสนับสนุน 5,000 นายและสั่งให้เสริมอุปกรณ์ดับไฟโดยจะควบคุมสถานการณ์ให้ได้ภายใน 7 วันค่ะส่วนมาตรการในระยะยาวก็จะเตรียมขยายโครงการพระราชดำริในการขุดคลองแล้วก็ปล่อยน้ำเข้าหล่อเลี้ยงป่าพรุให้ครอบคลุมทั่วพื้นที่นอกจากนี้จะเตรียมประสานงานกับสำนักงานปฏิรูปที่ดินกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทยเข้ามาตรวจสอบการถือครองที่ดินรอบป่าพรุควนเคร็งซึ่งจะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดกับกลุ่มคนที่เข้ามาบุกรุกค่ะ
เราก็มีเครื่องนะครับของหน่วยดับไฟของกรมอุทยานอยู่แล้ว เราก็จะตะเวนตรงนี้นะฮะเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่และจะสร้าง ความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในบริเวณด้วยเราจะสามารถดับไฟนะฮะให้ได้ให้เร็วที่สุดอย่างช้าไม่เกิน7 วัน
ค่ะในวันนี้นะคะครอบครัวข่าวสามของเราก็ร่วมกับบริษัทบุญรอดบิวเวอรี่จำกัดมอบน้ำดื่มสิงห์บรรจุขวด 3,000 แพ็คให้กับเจ้าหน้าที่ชุดดับไฟป่าแล้วก็มอบให้กับชาวบ้านในพื้นที่ของเทศบาลนครศรีธรรมราช 58 ชุมชนกว่า 30,000 ครอบครัวค่ะซึ่งตอนนี้ที่นี่ประสบปัญหาขาดแคลนน้ำประปาซึ่งมาจากปัญหาวิกฤตภัยแล้งนั่นเองค่ะ ค่ะสถานการณ์ที่นี่ก็ยังคงต้องเกาะติดกันต่อไปอยู่นะคะคุณภาสิทธิ์คุณปานระพีคะต้องดูว่าภายใน 7 วันนี้เจ้าหน้าที่จะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้หรือไม่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ แล้วเรื่องของสถานการณ์ภัยแล้งนะคะ ตอนนี้ค่ะหลายฝ่ายก็เริ่มเป็นห่วงแล้วนะคะ มีพื้นที่ประกาศเป็นภัยพิบัติแล้งแล้วทั้งหมด 4 จังหวัดด้วยกันขณะที่เขื่อนหลายแห่งก็มีปริมาณที่น้อยและก็บางที่น้อยกว่าปกติด้วยนะคะ โดยอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีระดับน้ำน้อยกว่า30%ของความจุอ่างก็มีถึง 13 แห่งค่ะ ส่วนใหญ่อยู่ทางภาคเหนือ ภาคอีสานและภาคตะวันออก บางแห่งน้ำน้อยกว่าปกติมากเนื่องจากยังไม่มีฝนตกลงมาเหนือเขื่อน ประกอบกับได้มีการพร่องน้ำจากเขื่อนไปก่อนหน้านี้ ล่าสุดกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแจ้งพื้นที่ประสบภัยพิบัติแล้ง 4 จังหวัดก็คือสุรินทร์บุรีรัมย์นครศรีธรรมราชและพัทลุง โดยจังหวัดพัทลุงปัญหาภัยแล้งก็ทำให้นาข้าวที่อำเภอควนขนุน และก็อำเภอเมืองรวมถึงสวนยางพาราและสวนผลไม้ทั้ง 11 อำเภอ สัตว์เลี้ยงต่างๆได้รับผลกระทบนะคะ แปลงหญ้าก็แห้งตายค่ะ โคนมก็ได้รับผลผลิตลดลงนะคะ ส่วนที่จังหวัดตรังแม้จะยังไม่ประกาศเป็นพื้นที่ภัยแล้ง แต่ผลพวงจากฝนทิ้งช่วงนานนับเดือนก็ทำให้ชาวสวนยางพารา กรีดยางพาราได้ปริมาณน้ำยางลดลงค่ะ ขณะที่ปาล์มน้ำมันซึ่งก็ต้องใช้น้ำมากก็ได้รับผลกระทบ และมีหลายพื้นที่เริ่มขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคกันแล้วนะคะ
ไปกันที่ประเทศชิลีนะครับที่ต้องเผชิญกับคลื่นยักษ์ซัดเข้าชายฝั่ง ล่าสุดก็ทำให้เรือบรรทุกสินค้า Ocean Breeze ซึ่งเป็นเรือขนาด 30,000 ตัน บรรทุกสินค้าพวกธัญพืชและก็ถั่วเหลืองนะครับอับปางใกล้กับเมืองเยลเยลเมื่อวานนี้ครับแต่เคราะห์ดีที่ลูกเรือทั้ง 24 คนได้รับการช่วยเหลือออกมาอย่างปลอดภัยนะครับปัญหาตอนนี้ก็คือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยต้องไปพยายามคิดหาวิธีที่จะพยุงเรือขึ้น ไม่ให้เรือเนี่ยแตกหักเพราะเดี๋ยวน้ำมันในเรือจะกระจายออกมานะครับนอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ว่าจะเกิดสภาพลมแรงและคลื่นสูงในคืนนี้ต่อเนื่องจนถึงสุดสัปดาห์ครับ
ไปต่อกันที่ Asia Connect นะคะ วันนี้คุณชิปจะพาไปดูอุโมงค์หลบภัยของชาวเวียดนามที่เคยช่วยชีวิตเขาเอาไว้ตั้งแต่สมัยสงครามนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ เอเชียคอนเน็กเพื่อคนไทยเข้าใจเอเชียวันนี้ ไปที่ไหนในเวียดนาม จะเห็นนักท่องเที่ยวไทยจำนวนมากเดินทางไปท่องเที่ยว และหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่ชาวเวียดนามอยากพาไปชมก็คือ ดินแดนที่เคยเป็นสมรภูมิที่ชาวเวียดนามเคยสร้างวีรกรรมให้โลกตะลึงครับ จากด่านลาวบาวของเวียดนามติดกับแขวงสะหวันนะเขตของลาว ขับรถเลียบขุนเขา แม่น้ำและพื้นนาอันกว้างใหญ่ ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ก็จะถึงเส้นขนานที่ 17 ซึ่งจุดสังเกตก็คือสะพานข้ามแม่น้ำเหนไห่ที่เคยเป็นเส้นกั้นเขตแดนระหว่างเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ในอดีต และเดินทางขึ้นเหนือไปอีกไม่ไกล ก็จะถึงอุโมงค์วินม็อก ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดกวางตรี ซึ่งถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ตั้งอยู่ระหว่างชายแดนเวียดนามเหนือและเวียดนามใต้ เส้นทางก่อนถึงอุโมงค์จะพบร่องรอยของหลุมขนาดใหญ่ที่เกิดจากการทิ้งระเบิดของสหรัฐ ซึ่งเชื่อว่าชาวบ้านในวินม็อกเป็นฝ่ายลำเลียงเสบียงอาวุธและอาหารให้กับกองทัพเวียดนามเหนือ ก่อนเข้าไปในอุโมงค์จะเห็นซากระเบิดหลายลูกหลายขนาดที่ยังไม่ระเบิดตั้งแสดงไว้ ประเมินว่าเฉพาะจังหวัดควางตรีถูกระเบิดของสหรัฐถล่มมากกว่า 9,000 ตัน หรือเฉลี่ย 7 ตันต่อประชากร 1 คน มัคคุเทศก์เวียดนามกล่าวว่าถ้าประเมินระเบิดที่สหรัฐทิ้งในเวียดนามทั้งหมดตลอด 19 ปี จะเท่ากับความเสียหายจากระเบิดปรมาณูถึง 8 ลูก สหรัฐคาดหวังว่าการทิ้งระเบิดอย่างหนักจะทำให้ชาวบ้านทิ้งบ้านเรือนไปอยู่ที่อื่น แต่ชาวบ้านไม่มีที่จะไป จึงร่วมใจการขุดอุโมงค์ความลึกประมาณ 10 เมตร แต่นั่นยังไม่สามารถรับมือกับระเบิดบางชนิดของสหรัฐที่สามารถทะลุทะลวงลงใต้ดินได้ถึง 10 เมตร กดดันให้ชาวบ้านต้องขุดลึกลงไปถึง 30 เมตร ความยาวของอุโมงค์แห่งนี้รวมกันประมาณ 2 กิโลเมตร มีทางเข้า 6 ประตูมุ่งสู่ยอดเขา อีก 7 ประตูมุ่งสู่ทะเลจีนใต้ อุโมงค์วินม็อกเริ่มขุดในปีพ.ศ. 2509 และใช้เป็นที่หลบภัยของชาวบ้านจนถึงปีพ.ศ. 2515 เป็นที่อยู่ของชาวบ้านประมาณ 60 ครอบครัว และตลอด 7 ปีของการหลบภัย มีเด็กเกิดในอุโมงค์แห่งนี้ 17 คน รวมถึงชายคนนี้ที่ร่างกายและสติไม่ค่อยสมประกอบ อย่างไรก็ตาม อุโมงค์แห่งนี้ได้ช่วยชีวิตชาวบ้านไว้ทั้งหมด โดยไม่มีใครเสียชีวิต อีก 867 วันเราจะเข้าสู่ AEC เราอาจจะลืมหรือไม่รู้เลยว่าพม่าเคยเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวมากที่สุดในโลก ติดตามจากกูรูอาเซียนครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสาระน่ารู้ในประชาคมอาเซียนมาฝากครับ รัฐบาลพม่าประกาศเร่งพัฒนาการส่งออกข้าว หวังกลับมาเป็นประเทศผู้ส่งออกข้าวชั้นนำของโลกอีกครั้ง หลังเคยส่งออกข้าวมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก ในทศวรรษที่ 1960 โดยในปีที่แล้วส่งออกข้าวทั้งสิ้น 770,000 ตัน และตั้งเป้าส่งออกให้ได้ 3 ล้านตันในอีก 3 ปีข้างหน้าครับ และมาติดตามสาระน่ารู้ได้ใหม่ในตอนหน้านะครับ
สำหรับไทยมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องข้าวบางคนยืนยันว่าใครจะเป็นแชมป์ส่งออกข้าวไม่สำคัญ สำคัญที่ชาวนามีความสุขมากกว่า สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครือธนาคารกสิกรไทย